สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะ คุณได้ The Star นะคะ เขาได้ หก เหรียญ วันนี้นะคะพลังงานดีมากเลยนะ เป็นวันที่คุณจะโดดเด่นนะคะ ประสบความสำเร็จดีมาก แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์นี้ก็หมายถึงความหวังนะคะ มุมมองที่เป็นบวกเกี่ยวกับความรัก แล้วก็ถ้าคู่ไหนมีปัญหาก่อนหน้านี้ ก็หมายถึงการเยียวยารักษาจิตใจได้ดีแล้วนะคะ ไพ่หกเหรียญก็สำหรับแฟนเนี่ยเรื่องการงานการเงินดีนะคะ มี balance แล้วก็ในส่วนความรักเนี่ยเขาก็มีความรักให้คุณแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ ไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน มีไพ่ Calling in your soulmate แล้วก็ listen to your intuition ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันดี หรือว่าอยากให้ชีวิตดีเนี่ย ก็ส่งแต่พลังงานบวกถึงกันนะคะ จะตัดสินใจอะไรในช่วงนี้ ฟังเสียงสัญชาตญาณหรือว่าเสียงหัวใจตัวเองได้เลย สำหรับคนโสดสนิท เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ ที่คุณจะมองหาคนที่จะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่นะคะ เพราะว่ามีโอกาสได้เจอกับคนที่เขามีความรักให้แบบบริสุทธิ์ใจนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ด้วยนะ